สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะตอนนี้กลับมาพบกับน้องลี่ทีท่ซ้องลี่สาวลาวล้องศาลเนาะทุกคนคือมื้อนีนน้องลี่กลับมาอัดคลิปอยู่ที่เวียงจันเนาะทุกคนคือน้องลี่กลมาอยู่ใดมือหนึ่งแล้วเนาะมาจากล้องศาลกะับมาหอดล้องสาลจากล้องสารมาหอดเวียงจันนี่ก็พอดี่ําแล้วเนาะทุกคนแต่ปีนจุน้องลี่ก็ยังพานด้เหมือดเือเนาะน้องลี่ก็ซีมาอัดคลิป อยู่เหงินอ้เนาะทุกคนตอนนี้น้องรีพักยู่เหงอนอ้คือสาเหตุที่น้องลีมาเรียงทั้งก็คือนึ่งกับแม่นมามาเบิ้งเอื้อยเกิดลูกเนาะเอื้อยของน้องรีฮันิมาเกิดลูกสองมาก็คือมาซื้อกล้องโกโปรเนาะทุกคนสาเหตุสองอันนี้แหละที่ทดให้น้องลีมาเรียงจันทร์ช่วงโควิดเนาะจริงๆจริงกับเวลายากมา,มาๆๆเนาะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงหลายที่จะติดเนาะ ตรองี้กะจำเป็นว่าตอนพิดก,ก็ว่าคิบุมาเลยแต่ว่ามาเบิ้งมาช่วยเวียกเอื้อแน่นอ่าเพิ่นกับซิเกิรดลูกและกาอยากมาซื้อกล้องแน่เนาะคือมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนได้ฝากเงินมาให้น้องลี่ซื้อกล้องโปโป,โปเนาะคือเพื่อนว่าเพื่อนอยากให้น้องลี่ท่านถ่ายคลิปลงย t u b e เนาะแบบกล้องโคงนรี่ไทยปัจจุบันนีกับเมนไซกล้องโทรศัพท์ไทยเนาะแลวเพิ่นก็เลยแบบอยากสนับสนุนจีเนาะเพื่อนก็ได้ส่งเงินมาให้น้องลี่ มาช่วยให้มาให้น้องลี่ฮันไปซื้อกล้องเนาะก็ได้โดนเติบแ้วได้เพิ่มช่วงมาให้น้องลี่ฮันนะแต่ยังพันมีโอกาสไปซื้อเท้าแล้วเนาะตาปนีลมกับแม่กับแม่ก็บอกว่าอันให้ขึ้นมาพร้อมเอื้อยนี่มาซื้อพร้อมเอื้อยนี่เนาะ <c oughs> แล้วตอนนี้น้องลี่ก็ได้ไปซื้อกล้องโกโก้มาแล้วเนาะทุกคน <c oughs> คือตัวนี้ฮันน้องลี่ฮันบอได้ไปซื้อเองเนาะแบบน้องลี่เอาให้ไอายน้องลี่ฮันไปซื้อให้ตัวนี้นะ ตอนแรกท่านว่าจะเอาโกโปรเป็นโกโปรเปสเนาะทุกคนคือแบบอ่าถามหลายๆคนมาเนาะว่าโกโปรเปสกับโกโปรเก้าฮันเท่าอดายลวบัดนี้อ่าหลายๆคนฮันกาตาที่หลายๆคนบอกน้องลีฮันแม่นให้ซื้อโกโปรเปสเด้อโกโปรเปส่ันกาโกโปรเปสกับโกโกโปรเก้ามันน่าจะดีคนละอย่างเลยเนาะน้องลีกับโบฮูโบเคยดีไซน์เท่านาะแต่ตามที่คนแนะนำมาฮันฮันเพิ่นฮันบอกฮัน บอกให้ซื้อกโกโปเกลเออกโกโปแปดเนาะแต่ว่าไอาของน้องลีขนาดไปเลาะซื้อกโกโปรแปดให้แล้วแต่มันเม็ดเนาะในช่วงโควิดนี้เพื่อนบอไดนําเข้ามาแล้วมันเหลือแต่โกโกโปเกลไอของน้องลีบอกว่าเดี๋ยวนี้แล้วก็เลยน้องลีเลยตัดสินใจเอาโกโปเกลเลยเนาะเพราะว่าอาอาจจะบรไดกลับมาเวียงมาซื้ออีกแล้วเนาะคันจงเงินไว้กาเงินก็คือสิจ่ายเมื่อไหร่เนาะทุกคนแล้วก็เลยว่าตัดสินใจเออเอาโกโป โก,โกโก้เก้าไปซะไปลองท่ายเบิ่งบางทีกาดีเนาะกับโบฮูอะไรยังฮันได้เคยใส่เทือเนาะคือตอนแรกกะน้องลี่กะว่าจะสร้างให้ฮานข้าเจ้าส่งไปลองสารเลยเนาะแต่น้องลี่กะแบบทำอิดลาซีบบมาอย่างนี้นะลาซีสร้างเอาฮานให้ละให้ข้าเจ้าไปส่งไปให้เลยละส่งไปให้ฮอนลองสาราเุาเลย้อยละบันนี้ อ้า,อายของ,งลีฮันบอกว่าถ้าถ้าสร้างเอาขนามันซี่แบบขจ้าจะบุหับประกันซ้ำเห่ามาซื้อเองยูฮานลาบันีก็เลยตัดสินใจอ้ายก็บอกว่าเออมาเบิ้งเอื้อยเกิดลูกได้แล้วก็เลยมาเลยนะน้องทุกคนบันนีเห่ากัดซีมาลองแกะกล้องเนาะนีก็เป็นกล้องหน้าตากล้องโกโปรน้องทุกคนนี่โกโปรเก้านี่ตัวนี้กี๋ย่แกะไปเชละอันเนาะ อันนี้ซื้อ,อยู่เวียงจันนะทุกคนแกะออกมามันก็นจะมีกล้องแนวนี้เนาะยูนี่ก็จะเขียนว่าก o p r o โปริมาแกะพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนแต่ซื้อมาอย่างวันได้เบิ้งจากเทือเนาะพอดีอายซื้อมาให้ละกาัน สาเหตุตอนแรกก็ว่าน้องลีก,ก็ว่าจะไปเลือกเอาเนาะแต่ว่าเมื่อเช้านี้พาเอื้อยไปหงหม่อเนาะไปกวดเรื่องซีเกิดลูกเลยเนะ mm hmm. าะแล้วก็เลยคาะเรียกแล้วก,ก็เลยให้อายหลักซีมาให้เลย mm hmm. อ๋อนี่เปิดหมาหน้าตาจะเป็นแยนนนี้ทุกคนนี่อ๋อนี่เปิดหมาก็จะหน้าตาเป็นแยบนนี้เนาะนี่ที่เดี๋ยวลี่จะขอออกมาก่อนเนาะอ่นนี่ทุกคน โกโปเกาโกโปเกานี้ค่ะมันจะเป็นมันจะมีกองนาพร้อมนอทุกคนนี่เวลาเขาปิ้นมานี่เขาก็จะเห็นเ่าอยู่นี่เนาะตัวนี้ก็ยังพันได้เคยใส่จากเทือเนาะเดี๋ยวรีวิวแกะไปเทือละอันนอทุกคนว่ามันจะมีอย่างได้แล้วก็จะมีอันนี้ได้เนาะอันนี้เป็นอย่างก่อนอันนี้บู๊เว เดี๋ยวรัดจากน้อยเหาเอาออกมาเมื่อแล้วค่ะสีรองประกอบไปด้วยทุกคนตัวนี้โบหัวมันเป็นอย่างเนาะใครฮู้ก็คอมเมนต์บอกเลยเดย็กคนโอ้ก็จะมีสายซากพร้อมเนาะละกระอันนี้กระบบฮูอันนี้กรนะบบฮูเนาะโอ้ก็จะมีอันน,น,นี้อันนี้น่าจะเป็นอันที่หั่นไส้อันใส่ใสขาตังกองเนาะใส่ขา,าจับมันนี่นะเนาะกระมือดแล้วเนาะทุกคนอุปกรณ์มันกระมือดละ ก็มีแต่เท่านี้เนาะอุปกรณ์มันแล้วก็จะมีนี่ส่วนแมมฮนะทุกคนแมมพันแม่นอายน้องนี่ว่าได้ซื้อเอาเนาะเอาได้ซื้อเอาจะบ่มีแมมแถมเลยเนาะนี่แมมนี่เขาจเจ้าได้ใส่ไปให้ในกองแล้วเนาะทุกคนเบิ่งแมมนี่เขาได้แมมแม่นร้อยสเปคร้อยสเปคก,กิกเนาะร้อยสเปคจีบีมุกงวะไาทายได้เท่าไหร่เนาะก็น่าจะหลายอยู่เนาะ น,นี่อันนี้สำหรับราคาราคากล้องนี่แมนห้าล้านสี่แสนห้าสิบเก้าพันนอตนรวมทางอุปรกรณ์รวมทางอันนี้รวมทางแบกออรวมทางอันอียังก็รวมรวมทางอันอันจับแล้วก็รวมทางอันแมมเนาะแมมที่เฮาสิเอาเข้าไปในกล้องหัน รวมทั้งเมิดก็เป็น 5, 000, 000, 000, 000, 000, น่นฮาลัน4,000้าผ่านคนอันนี้ก็จะเปลี่ยนใบอันนี้เพื่อนจะให้เขาเก็บว้เนาะใบอันนี้เพื่อนจะให้เขาเก็บไว้เวลาก้องมันเป้บอีอย่างเป้นี่ให้เขาสามารถเอาไปเอาไปแปล่งยูฮานขาเจ้าได้เลยเนาะขาเจ้าจะเป๊ะฮับประกันปีนึงเนาะทุกคนยี่นี่ก็จะมีบอกเนาะนี่ อันนี้คาเจาก็จะมีบอกเอออันนี้อันนี้บุมีเลยเดี๋ยวจะลองประกอบกอนนะทุกคนข้าเจ้าก็จะมีบอกเนาะที่อ่าอันนี้ก็จะแบบแอบปบโกโปรเนาะให้ทำเสื่อมเข้ากับโทรศัพท์ อันนี้ก็เปลี่ยนโบกอ่าโบนแกะแมมโบนแกะแบกอันนี้ก็บอนซากแล้วก็ิดบโบนเปิดแล้วก็บอนบีบอัดวีดีดโอหรือว่าอาร์ูนะทุกคนมาเบิ่งอันนี้เนาะว่ามีอย่างเดยอุปกรณ์ก็มีแต่เท่านี้เนาะโอ้อันนี้จะเปลี่ยนขาตังมันนะทุกคนสำหรับขาตังมีกระแม่ ได้ซื้อตังห่าอีกว่าเนาะอ,อันนี้กัอันนี้กับโฮูเนาะว่าเอออันนี้ก็ได้ซื้อตังห่าอีกเนาะทุกคนเก้าสิบพนกีบตัวนี้นะตัวนี้เก้าสิบนกีบสำหรับแห่แมพันแห่มพันมันจะแบบแสนสองแสนปลายเนาะทุกคนแห่มตัวที่เอาใช้เสียบกองคะเนาะมาเอาซีลองมาประกอบไซเบิรงเนาะทุกคน แกออกก่อนเออ,เอ,อ,เอ,อตื่นเต้นตื่นเต้นเ,ออเคยจับกล้องโคโปโจะกเพื่อนเลอ๋อนี่ทุกคนแกเอาอมาแล้วมันก็นจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นบอนบีบเปิดอันนี้เดชอันนี้น่าจะเป็นบอนไส้อันเซ็กมาเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นบอนซากบอนเปิดแล้วกรบอน วิดีโอเนาะตัวนี้เด็ตัวนี้น่าจะเป็นอันอันที่เอาใส้อันนี้เนาะเดี๋ยว้องลีจะลองใส่เลยเนาะนี่หน้าตามันก็จะเป็นแนวนี้เนาะเราก็เอาเสียบเข้าไปเอาตัวนี้บอกใส่ตัวใดใส่ คือที่น่าจะบดได้น่นต้นบดไดตัวนี้เบ้งอ๋อความจริงมันใส่ได้มืดนะทุกคนเมื่อกี้นี่ใส่หูมันบดทึกซ,ซ,ซื่อความจริงตัวนี้ก็ใส่ได้คือกันเนาะนี่ทุกคน อ่าคักขนาดโกโปรแปดนี่เออโกโปรเก้านี่มันสิหนักตัวโกโปรแปนเนาะทุกคนนี่มันจะมีกองกองนาเนาะนี่เวลาเขาปิ้นมาเขาก็จะเห็นเหาอยู่นี่เนาะนี่นี่เนาะทุกคนและอันนี้เด้๋อันนี้เป็นอย่างเดี๋ยวเบิ้งหูแป๊บเนาะ อันนี้บฮูเนาะว่ามันว่ามันไซเห็นยังน่าจะไซตังอันนี้เนาะอ๋อตัวนี้แม่นส่ตังกรองเ,ออเดี๋ยวองนี่พี่เอาตัวนี้ลองออกกอนเนาะลองเอาตัวนี้ออกกอนเนาะทุกคนว่ามันตัวนั้นไ่ไว้เห็นยังตามย uh ูฮูนี้ขจอาอัน เวลาข้าเจ้าเอาตัวตัวนี้ออกขนะาดตัวนี้ตัวนี้ออกนะแล้วข้าเจ้าซิเอาตัวหั่นตัวนี้ใส่เนาะเดี๋ยวลงลีลองแป๊บเนาะทุกคนบูดายเว้ยมันบ่มีบอนใส่ เดี๋ยวอันนี้เราอย่างพันหูใส่ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปค้นหาข้อมูลเนาะค้นหาข้อมูลอยู่ยูทูบ้วเหากระจังซีเอาแล้วเากาจังซีเอามาใส่เนาะคันมันใส่บอนด์ใดเดี๋ยวลองแกะเบื้องก่อนบ่เคยบ่เคยใส่จักเทื่อจังไดเนาะแบบน,นี้บวกการแกะเลยทุกคน ก่อนอื่นก็เอาอันนี้ใส่ก่อนเนาะหางบุหงเอ็ดหางยังบุหงเอ็ดเื่อเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนก็น่าจะประมาณน,นี้เลยเนาะนี่เดี๋ยวน้องลยจะลองเปิดเปเลย เปิดพิดเปิดพิดบอนเปิดอยู่นี้ทุกคนบอนเปิดเป็นยูนี้ตัวนี้เป็นบลอนอัดวิดีโอเลยเนาะนีเดียเรลี่ีลองเปิดเบิ่งนเนาะนี่ทุกคนนี่เวลาปิ้นเวลาลงรีท่ายเนาะมันก็จะยูนีนี่ทุกคนมันก็จะเห็นยูนีเนาะมันจะเห็นกองอยูนีเนอ็มบลอนเวลาเขาปิ้นมาแนวนี้ นี่มันก็จะเห็นเห่าอยู่นี่ทุกคนมันจะเห็นเห่าอยู่ด้านที่เห่ามีกองนี่เนาะตัวนี้มันจะมีกองนาเนาะทุกคนบุคุว่าภาพหรือเสียงมันจีสัดบ่อนอทุกคนกดีอย่าทุกคนหาติตาบึงนอวักอันการใส่กองโกโปเฮาพันที่เป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวน้องลีจะขอสากไว้ก่อนนะรักซีมาเฮ็ดคลิปลองกองโกโปเบองเนาะอย่างบุคุน้องลีอย่างพันหูใส่ข้อมูลมันเนาะ อันนี้กครั้งแรกเนาะทุกคนที่ได้กองโกโปรซีได้กองโกโปรท่ายเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกของเฮาเนาะสำหรับเม่มพันเพื่อนน่าจะอ่าใส่เข้าไปให้น้องลี่แล้วเนาะ นี่ทุกคนนี่เขาได้บีบตัวนี้ไปเนาะนี่นี่ทุกคนหน้าตาบ่อนที่เหา่านี่เห่ากับซากแบกอยู่นี่เนาะซากแบกอยู่นี้มีแมมอยู่นี่นำแล้วกะัมีแบกนำเนาะทุกคนนี่มีแบกนำถ้าแบกนี่น่ะมันจะมีอันอันซากตั้งห้างเนาะทุกคนมีอันซาก มันจะมีกับในน้อยเนาะทุกคนากากเอาก็แกอบวกตัวนี้นะตัวสีฟ้านี่นะยัดใส่ในฮันละกะเอาไปซากเนาะถ้าเอาซาก,ากขากองเลยมันจะฮอนเนาะทุกคนตามที่เพื่อนผู้เคยใช้เพื่อนบอกน้องลี่มาเนาะนี่ตอนนี้กระไดกองโกโปรแล้วเนาะทุกคนน้องลี่ก็ต้องโคขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเลยที่ฝากเงินมาให้น้องลี่ซื้อกองโกโปรเนาะ ตอนแรกเพื่อนว่าจะซื้อและฝากมาให้น้อทุกคนแต่ว่าการาสั่นจรไปมาคนส่งช่วงนี้กะแบบมันลําบากเนาะมันยากแล้วเพื่อนก็นเลยว่าฝากเงินมาให้น้องรีไปซื้อเองเพื่อนก็นว่าแนนี้เนาะแล้วตอนนี้น้องรีก็ได้ฮับกองโกงโปรแล้วเดอ้อทุกคนน้องรีก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนหลายๆเด้อที่ซื้อ พี่ฟ้าเงินมาให้น้องลี่ซื้อกล้องโ,โปโปไว้ท่ายคลิปลงยูทูบเนาะกระขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนความเจ็บใาไดความใคร่จะหนีเด้อยู่ดีมีแหางความเจ็บใาไดความใคร่จะมีเมื่อทุกครอบครัวเนาะครอบครัวทุกๆคนกระขอให้ร่ำรวยร่ำรวยตลอดฟ้าตลอดปีรุดพ้นจากพยาธิโควิดเลยละทุกๆคนเลยเด้อล้วกระถางเอฟซีทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เข้ามาติดตามซองลี่สาวลาวรองสารกระขอให้ ปอดไผ่เมดทุกคนเด้อโอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น้องลี่ลืมใสยทุกคนตัวนี้มันโอ้นี่ตัวนี้นะตัวนี้น้องลี่ลืมเห็นนี่ตัวนี้มันจะได้ใส่ตัวนี้เนาะเป็นบ่อนตังขนาดทุกคนนี่ตัวนี้เออตัวนี้กะเออนี่ทุกคนเออลองบ่งลองประกอบอีกก่อนเมื่อกี้นี่บอเห็นเมื่อกี้นี่บอหู ตัวนี้เป็นไซตัวนี้เนาะนี่ตัวนี้กะเอามาหิดแนวนี้แล้วหอากระตังใส่แนวนี้เลยเนาะเม่นบอกว่าเม่นเบิงเบิงยูหูแป๊บเลยอทุกคน ບໍ່ຮູ້ໃສເນາະຮັດນວນີາน่าจะแบบนี้นะเนาะเดียลลเดเาาเ๋ยวเฮาสิาาไปກหาມລະກະมาເຮັດมาໃສບິນກກະມກຫຼາຍນົຮລືສຽສັນາາກລອທື່ນກ້ອງນน่าจะຄັກຕອລະສັນລາແມ່ນ5ລ້ານ5ລ ห้าล้านห้านห้าสิบเก้ันนอกเมบอกประมาณนั้นเลยน,น,น้องควรน้องลีก็ลืมละโอเคเดี๋ยวท้ายคลิปนี้น้องลีก็สะขอตัวปิดก่อนเลยทุกคนจากใดน้องลีก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพื่อหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องลีซื้อกล้องก o p r เนาะตอนนี้น้องลีก็ได้กล้องโโโ r และเด้อ น้องลีกาขอขอบใจหลายๆเด้อนอนลับให้ได้เงินมือนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อขอให้ครอบครัวเพื่อนสุขภาพแข็งแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงเมื่อทุกคนเลยเนาะโอเคน้องลีจะขอตัวลาอนนาะทุกคนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ซองลีสาวลาวลองสาเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากซองลีสาวลาวลองสานัดคน ถ้าไว้มีโอกาสน้องลี่จะถ่ายคลิปบรรยากาศจากกองโกโปนี้ให้ทุกคนเบิงเนาะว่าภาพมันภาพเสียงมันซีซัดกลัวโทรศัพท์ซําใดนั้นกระแทติดตามมือเด้อทุกคนตอนนี้น้องลี่กันยังยุ่นครหลวงเวียงจันทร์ยูน้อยอย่างบาุหันหูเถื่อนนวสีได้กลับลองสารมือใดเนาะทานน้องลี่ยังพันได้กลับลองสาลกันน้องลี่กับซีอ่าไทายบรรยากาศจากกองโกโปนี้ยูนนครหลวงเวียงจันทร์ให้ทุกคนเบิงเนาะ ตอนนี้น้องลีกัยังพันยากออกไปที่ใจหลเนาะเพราะว่ายุโรคลวงเวงจันนี้มันแตกต่างจากน้องสารเนาะเพราะว่าความเสี่ยงมันหลเนาะที่จะติดพยาธิโควิดทานกาง่ายเนาะทุกคนเพราะว่าผู้คนแออัดเนาะูเอ็ดโอเคบายบายเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่สนับสนุนอุดหนุนซองที่สนับสนุนซองลีสาวลาลองสารมาโดยตลอดเลยเนาะขอบใจหลายๆเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อโอเคน้องลีก,ก็จะพยายามตอบแทนด้วยการเฮ็ดคลิปให้เพื่อนเบิ้งตลอดเนาะที่พยายามพัฒนาการท่าคลิปการว้าการจาขคงเฮาให้ดีขึ้นตลอดไปนะทุกคน ถ้ามีบ่อนใดพิดพลาดประกันใดน้องลี่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าน้องลี่ก็ยังพยายามปรับปรุงยุทธ์เธอเนาะแต่ยังการว่าการว่าของเฮากัยังพันเก่งเธอเนาะน้องลี่ก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อด๋น้องลี่ก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเด้อที่สนับสนุนซ่องเห่ามาเนาะตอนนี้น้องลี่ก็ได้ฮับโกโกเป็นที่เียพอยแล้วเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าเนวันนี้บ๊ายบาย